ถามสุดซอย
กลับมาช่วงนี้นะครับกับถามสุดซอยอย่างที่เราบอกกันไปนะฮะว่าเราจะมาดูเรื่องของลุงพลกันหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยลุงพลก็โดนแจ้งข้อหาไปแล้วบุกรุกป่าสงวนทีนี้ไอ้จุดนั้นพี่เอิร์กฮะ
อืม ลุงพลนี้ก็ดังพอๆกับมะตูมเลยเนาะ
เราเห็น ใช่ฮะพญานาคตัวใหญ่มากทีนี้พญานาคจริงๆต้องรื้อนะเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ผิดกฎหมายแต่ว่าไม่มีใครกล้าจะไปทุบแต่มีอยู่คนหนึ่งกล้าทุบฮะ
เออ รุกล้ำ อืม เพราะว่าเป็นองค์พญานาคไง
ใช
คนก็จะกลัวอาถรรพ์กลัว
่ อ่า
ถูกสาปแช่งกลัวอะไรใช่ไหมสารพัดคนนี้กล้า
ใช่ กล้า
คนนี้ไม่กลัว บอกว่ามาบอกผม
ใช่
เดี๋ยวผมทำให้
นี่ทุบมาแล้วหลายศาลนี่
หลายศาลแต่ทุบพญานาค ผมก็ทุบได้ ยินดีขอให้มาบอกคนนั้นก็คือหมอปลาอยู่ในสายกับเราแล้วไปถามเจ้าตัวเขาดีกว่า
<laughs> นี่
สวัสดีค่ะหมอปลา
สวัสดีครับหมอปลาครับ
สวัสดีครับพี่เอิร์กสวัสดีครับ
ครับ
หมอปลา หมอปลาทำไมทำไมแบบจะกล้าไปทุบอ่ะ
ครับผม
หมอปลาไม่กลัวเหรอ
พี่มันจะกลัวอะไรพี่ที่เขาอ้างว่าอาถรรพ์บ้าบอคอแตกอ่ะไม่มีหรอก
อ๋อ
ความจริงอาถรรพ์ของเขาเนี่ยคือ
อืม
ถ้าทุบแล้วพวกเขาจะขาดรายได้อาถรรพ์มีอยู่ตรงนั้นพี่
อ๋อหมอปลาแต่ว่าตรงนั้นเขาบอกว่ามีเจ้าแม่โสระพีอยู่ด้วยนะคนไปรำแก้บนถวายกันเยอะแยะเลยนะ
พี่ตอนนี้เจ้าแม่โสระพีก็โดนอายัดไปแล้วใครไปประกันตัวเจ้าแม่โสระพีมาพี่
ไปกับตำรวจแล้วใช่ไหม
ใช่ตำรวจเอาไปแล้วอ่ะและไม่รู้ว่าตอนนี้ยมบาลไปประกันตัวเจ้าแม่โสระพีมาหรือยังพี่ คือ
ตอนนี้
มัน
ไปอยู่ตรงนั้นกันหมดแล้วใช่ไหมคะ
พี่ ใช่คือเขาสร้าง story ทุกวันวันนี้ก็ดูใหม่ว่ามีคนถูกหวยโอ้พี่ story ละก้ำเหลือเกิน
เออ
อืม
ปลอมมาให้ถูกหวยแล้วก็ให้ เอฟ ซี โอนมาลำถวายเจ้าแม่โสระพีบ้าบอคอแตกเขานั่นแหละ
โอ้โห
อืม
อ่ะพี่เอิร์ก
อืม
ผมผมผมถามนะผมก็แปลกนะ
อืม
ทำไมพวกเจ้าแม่โสระพีเนี่ยมันชอบดูแต่ลำไทยพี่
เออ
แต่ไม่ชอบคอยดูโคโยตี้มั้งอ่ะพี่
<laughs>
เออหรือว่าเต้นเกาหลีใช่ไหม cover เกาหลีอย่างเงี้ย
โค โคโยตี้แต่งตัว ใช่พี่
เออ
เกิดไม่ทัน
ใช่
เจ้าแม่เกิดไม่ทัน
อะไรเจ้าแม่โสระพี ไม่พัฒนาเลยพี่
เออแต่ว่าพญานาคมันตัวใหญ่มากเลยนะหมอปลาหมอปลาไม่กลัวเหรอ
นั่นสิ
เออตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะ
พี่ พญานาคเนี่ยถ้าตามจริงเนี่ยผมขออธิบายก่อนว่าผมก็เชื่อในเรื่องของพญานาคเพราะทุกครั้งในการช่วยเหลือคนเนี่ย
อืม
ผมก็จะต้องบูชาครู
อ่า
ค่ะ
มีทั้งครุฑมีทั้งพญานาค
ครับ
อืม
แต่ความจริงแล้วพญานาคเขาบำเพ็ญเพียร
อืม
เขาไม่มาวุ่นวายหรอกพี่ แต่มนุษย์เราเนี่ยหากิน เอาความเชื่อมาหากินพี่
อืม
แล้วแล้วเอาตรงๆพี่พญานาคเนี่ยถ้าตามหลักในพุทธศาสนาเนี่ยต้องอยู่เนปาลหรืออินเดียใช่ไหมพี่ครับ
อืม ครับ อ่า
ค่ะ อืม
เขาจะเลื้อยก้าวมากกกอกหาพระแสงทำไมพี่
<laughs>
รถไฟตัดพญานาคขาดท่อนนะพี่
มาไกลเนอะ
เออ
อืม
มันไม่คุ้มมันพญานาคเสี่ยงชีวิตมากเลยนะ
อืม
โอ้โห
ไม่คือหมอปลากำลังจะพูดว่าพญานาคองค์นั้นน่ะไม่ได้มีการปลุกเสกทำพิธีใช่ไหมกำลังจะบอกว่าเป็นพญานาคที่เป็นปูนปกติอย่างนี้ไหมคะ
ก็พี่ประประมาณนั้นแล้วก็แอบอ้างกันมาว่าเป็นพ่อปู่ปาริจิตโตอะไรเขานั่นแหละพี่
อ่า
อ
ครับ
ซึ่ง
ืม
มันทำกันเป็นธุรกิจนะพี่
อืม
ค่ะ
แล้วผมถามว่าก่อนหน้านั้นน่ะตอนที่เขายังมีชื่อเสียงเนี่ยทำไม
ครับ
อืม
ไม่มีใครมาทักมาท้วงว่าตรงเนี้ยเป็นที่อยู่ของพญานงพญานาคไม่มี
เออ
อืม
ครับ
เออพี่จะเล่าให้ฟังอีกเรื่องเนี้ยเป็นแบบนี้
อืม
<laughs>
มันเรื่องมายาวพี่
อ่ะ
เพราะตอนเนี้ย พระพลเขาอ้างว่าเขาไม่ได้เป็นคนให้ลุงพลสร้าง เขามุสาพี่เขาผิดศีล
อ๋อ อ๋อเห
อืม
เพราะเขาเป็นคนเริ่มต้นในการให้ลุงพลสร้างองค์พญานาค
รอ อ
ครับ
เพราะช่วงกลางเดือนตุลาป้าแตนเนี่ยแกเครียดมากแกเคยปรึกษาผมกับภรรยาผม
ืม ค่ะ
ว่าพระพลเนี่ยบอกว่าให้ลุงพลเนี่ยมีบารมีมีองค์พญานาคมาปกป้องรักษาคอยคุ้มครองดูแล
อืม
แต่ลุงพลจะต้องสร้างพญานาคให้เสร็จก่อนปีใหม่
อ๋อครับ
อืม
ถ้าเสร็จล่าช้าลุงพลจะมีอันเป็นไป
อืม
เนี่ยเขามาปรึกษาผมอะแล้ววันนี้พอมันมีตำรวจเจ้าหน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
จีวรบินไปแล้วพี่
<laughs> เฮ้ยหมอปลาหรือว่าเป็นเหมือนอาถรรพ์ที่พระท่านบอกไงถ้าเกิดว่าสร้างไม่เสร็จก่อนปีใหม่ก็เลยเป็นอาถรรพ์ลุงพลก็เลยเจอข่าวตีกลับแบบเนี้ย
พี่มันไม่ใช่อาถรรพ์หรอกพี่ มันเป็นอาในสมรู้ร่วมคิดที่จะ
อื
อ๋อ
ต้องติดคุกด้วยกันเลยจีวรบินพี่
ม อืม
เออ
ลุงพลไม่กลัวเอ่อหมายถึงว่าหมอปลาไม่กลัวดราม่าเหรอ ถ้าสมมุติว่าหมอปลาไปไปทุบพญานาคอ่ะ ไม่กลัวทัวร์ลงดราม่าเหรอคะ คนรักลุงพลเยอะนะ
พี่ผมบอก อ่าพี่ครับพี่เอิร์กก็ผมบอกเจ้าหน้าที่ว่าถ้าใครกลัวอาถรรพ์เนี่ย
อืม
อืม
เดี๋ยวผมจะจัดการให้ดูว่าอาถรรพ์มันเป็นยังไงอาถรรพ์มันจะแพ้ค้อนปอนผมไหมอ่ะ
อืม
โอ้โห
พี่
เดี๋ยวจัดให้เลย
จัดให้พี่ถ้ากลัวอาถรรพ์กันนะ
อืม
เออ
แต่ไอคนที่มันกลัวอาถรรพ์คือคนเหล่านั้นมันรู้แล้วว่าถ้าโดนทำลายเนี่ยมันจะหาได้ที่ไหนพี่
อืม ครับ
ไม่ใช่ คือถ้าโอเค ถ้าอาถรรพ์ไม่มี แต่ต้องมีดราม่าแน่ ๆ เลยหมอปลา
อ้าวก็ดราม่าก็ต้องให้พวกดราม่าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ก็ดิเพราะเจ้าหน้าที่เขาบอกแล้วมันเป็นการบุกรุกป่าสงวนน่ะ
อืม
อื
เออ
ม เราก็ทำตามที่เจ้าหน้าที่บอกถูกไหมคะ
ใช่ก็เจ้าหน้าที่เขากลัวก็ผมไม่กลัวพี่
เออหมอปลาแล้วพอหมอปลาโพสต์ไปแบบนั้นแล้วมีเจ้าหน้าที่คนไหนเขาติดต่อเข้ามาบ้างไหมฮะว่าจะให้ไปทุบเนี่ย
อ๋อ
ยังพี่เพราะว่าเขาต้องรอให้ครบอองค์ประกอบก่อน
อ่า
ค่ะ
ถ้าเจ้าหน้าที่ยืนยันแล้วว่ามีการทุบได้ถ้าเขาไม่กล้าผมก็พร้อมปะทะ
อืม
นี่
กับองค์พญานาคครับ
หมอปลาก่อนหน้านี้ลุงพลเคยบอกว่าเฮ้ยจะทุบทุบไปเลยไม่ใช่เงินเขาเงินชาวบ้านที่เขาบริจาคเข้ามาสร้างพญานาค
อืม
เขากัดฟันพูดหรือเปล่าพี่ดูด้วย
<laughs> อาจจะมีอาการเล็กๆใช่ไหมตอนพูด
<laughs> พูดเสร็จน้ำเลือดท่วมปากหรือเปล่าไม่รู้พี่ต้องกัดฟันพูดเลย
ขอถามหน่อยแสดงว่ายังไงก็ไม่กลับไปเป็นมิตรกับเขาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีทางพี่ไม่มีทาง
ไม่มีทางแล้ว
อืม
ผมผมโดนมาขนาดนี้พี่ใครจะคุยดีก็บ้าได้แหละพี่
เออ โอ้ เออเฮ้ยแต่ว่าลุงพลเขาก็เห็นบอกว่าอยากจะง้อทางหมอปลาเหมือนกันนะ
อืม
พี่มันแค่คำพูดคำพูดคนเราจะพูดอะไรก็ได้แต่การกระทำมันตรงข้ามพี่
อืม
เหรอ
พี่ก็จะไหมก็เหมือนคนที่ตอนขึ้นลงขึ้นศาลพี่ก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่จริงๆตัวเองทำไว้อะพี่
เออ
แสดงว่าหมาย
คือไปวัดแต่คำพูดไม่ได้
แสดงว่าคือหลังจากที่หมอปลาออกมาประกาศว่าไม่ข้องเกี่ยวกับลุงพลไม่ได้มีการพูดคุยกันอีกเลยเหรอคะ
ไม่มีมาหลายเดือนแล้วครับตั้งแต่วันที่เก้าธันวาก็ไม่ได้คุยกันแล้ว
หมอปลาแต่หมอปลาเนี่ยเคยประกาศบอกไว้ว่าจะไม่ข้องเกี่ยวไม่ยุ่งเรื่องใดๆของลุงพลอีกแต่คราวนี้ทำไมออกตัวว่าเดี๋ยวจะไปทุบพญานาคให้อ่ะ
อันนี้เพื่อประเทศชาติครับ
เพื่อประเทศชาติเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้าทุบถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเขาครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเขานะครับ
เออ
โอเค
เพื่อให้คนไทยได้รู้ว่ามันไม่มีอะไรมันเป็น
นี่อ่ะ อืม
เครื่องที่ว่าเขาจะเอามาหากันแต่มันโดนสกัดดาวรุ่งกันเสียก่อนพี่
เออคือหมอ
อืมทำให้เห็นว่าไม่ต้องกลัว
อืม
ใช่ก็บอกว่าจะกลัวมันทำไม
อืม
มันจะไปกลัวมันหรอกถ้าพญานาคมันถือปืนถือระเบิดคาบระเบิดไปน่ากลัวพี่
อ๋อ คือ เออ
นะ
อ่ะสุดท้าย
สุดท้ายค่ะ
หมอปลาอยากจะฝากอะไรไปถึงลุงพลไหมหรือว่าอยากที่จะทำยักคงยักคิ้วอะไรสักนิดนึงไหม
เอ่ออ๋อ วันนั้นก็ได้ดูที่ว่าเขาถามสุดซอย เลอะโฟนอินก็แปลกๆแปลกๆพี่อยากให้พี่ไปดูเองให้พี่ตัดมาตัดรายการพี่เองพี่
เดี๋ยวนะคนที่ถ่ายอ่ะหมอปลาเปล่าอ่ะไอคนที่ถ่ายอ่ะหมอ
อ๋อ
พี่
ปลาเปล่า
ยูทูบเบอร์ของเขาเองเหรอพี่
อ๋อ
เหรอเหรอ ไหนเขาทำท่ายังไงนะเนี่ยหมอปลาเ
<laughs>
เอาทำได้
ขาทำท่ายังไงนะคะ
อ่ะอย่างนี้เลยเหรอ
ปากเบี้ยวนิดหนึ่งพี่
อ๋อ
เออ องค์ลงหรือเปล่าหมอปลาเออ
วันนั้นน่าจะเป็นเจ้าแม่โสระพี นั่งทางขาอยู่หรือเปล่าลงเหรอพี่ไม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 ่มั่นใจเขาอาจอาจจะไม่ใช่ตัวเขาเพราะส่วน
เออ อ่
อืม
มาก
า
อากิริยาที่มันไม่ดีน่ะเจ้าแม่โสระพีท่านลงโทษ
เออก็เป็นไปได้
อ่ะขอบคุณหมอปลาค่ะเดี๋ยวยังไงไปทุบเทิบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอคุยอีกนะ
ได้ครับพี่ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะหมอปลา
ขอบคุณคร
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
ับ
ะ
รับสวัสดีครับ
อืม หมอปลามาทีไรก็คุยสนุกทุกทีเลยนะฮะเออ
เรื่องนี้ดูไปดูมาก็ดราม่าคล้ายๆละครเหมือนกันนะ
<laughs> ใช่ฮะ
ต้องติดตามกันต่อแต่ว่าช่วงนี้พักสักครู่ค่ะเพราะว่าเรามีสิทธิพิเศษดีๆมาฝากกันในช่วงลดสุดซอยแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ
ถามสุดซอย